สวัสดีทุกคนนอนกันหรือยัง สวัสดีค่ะทุกคน คือแบบ <coughs> รู้สึกว่ากลับมาป่วยอีกแล้ว สวัสดี สวัสดีมิตรสหายทุกท่าน คือแบบว่า หนูอะกะว่าจะมาไลฟ์สักพักแล้วใช่ไหม แต่ว่าไปอาบน้ำมา แล้วคือแบบผมอะ คือกว่าจะแห้ง คือนานมาก แบบนานมากครึ่งชั่วโมง ค้าง จะ crazy จะบ้า จะบ้าของจริงคุณน้ามันค้างไปแล้ว Come back come back หรือยัง กลับมาหรือเปล่าขอบคุณสำหรับของขวัญครับ ฝนตกยังแถว คือเมื่อกี้มันได้ยินเสียงตกแล้ว แต่ตอนนี้มันเงียบหายไปแล้ว คนรับเยอะมาก ทุก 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 มาละ ช่วงนี้มีแต่เด็กป่วยใช่ คือหนูก็ป่วย คือตอนแรกหนูว่าหนูจะไม่ป่วยแล้วใช่ปะ แต่สรุปก็คือป่วยอยู่ดี เศร้าเกิน แล้วก็แบบว่า อะไรนะ รู้สึกว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อย คือแบบใต้ตาเริ่มมาแล้ว แต่ว่าเรามีกาวิชนี่ หนูกำลังลองดูอยู่ว่ามันจะแบบเป็นยังไง ใช่ แล้วก็ กำลังใกล้เป็นประจำเดือนแล้วสิวก็ขึ้น เม็ดใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้แต่ว่ามันอันนี้ไปแล้ว ป่วยด้วยแต่อย่างหนึ่งขีดนะอ๋อย ขอให้รอดพ้นนะคะ วันยมทำงานมาใช่ คือแบบขายของเป็นหนึ่งกลุ่มทุก ถ้าไม่ได้ขายของเดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับ เดี๋ยวจะต้องทำคลิปลงด้วย พักผ่อนนะแล้วทำไมไม่รีบนอน คือมันมีหลายปัจจัยมาก คือหนูแบบ รู้สึกว่าโอเค เป็นคนที่แบบว่าชอบให้เวลาตัวเองหลังทำงาน แบบว่าก็จะชอบหาอะไรกิน ดู YouTube ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วคือแบบ สมมุติหนึ่งวันของหนูเนี่ย ก็คือหนูอะลงเรียนซัมเมอร์ด้วยใช่ปะ เพราะว่าฉันอยากเรียนจบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะเรียนตั้งแต่ 9:30 จนถึง 4 โมง แล้วฉันก็จะว่างสักนิดนึงเพื่อกินข้าวใดๆอีทเออหรือแบบกลับมานอนใดเอ่ย แล้วก็ไปซ้อมต่อจนถึง 3 ทุ่ม 6 โมงถึง 3 ทุ่ม แล้วกลับมาฉันก็ระเหยลอยชายของฉันไป ก็นอนดูหนังนั่นนู่นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะสักพัก ว้าย ตี 1 ตี 2กูจะบ้า ก็คือแบบ <laughs> ก็เลยเพิ่งไปอาบน้ำแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไปเรียน อาจารย์ยังจำได้อยู่เนาะ เออ นั่นน่ะสิ คืออาจารย์น่าจะยังจำได้อยู่ แต่แบบบางวิชาก็คือดิฉันแทบไม่ได้เข้าเลย เพราะว่าเวลามันไม่ถูกต้องจริงๆ แต่แบบคือหนูรู้สึกว่ารอบเนี้ยโชคดีมาก แบบโชคดีมากๆที่ อาจารย์เข้าใจ แบบอาจารย์ใจดีมาก คืออย่างอิงอะคือแบบอิงสองอะหนูเรียนมาหลายรอบมาก คือแบบหลายรอบมากจริงๆ คือหนูไม่สามารถผ่านพ้นแบบ writing ไปได้เลย เพราะว่าเวลาเรียนไม่พอ และอาจารย์บางท่านเขาแบบก็เข้าใจอาจารย์นะแบบเขาอาจจะแบบยังไม่ get ว่าแบบ เออสิ่งที่ไขหวานทำนั้นคืออะไร คือสิ่งไหนยังไง มีเวลาให้ขาดแล้ว6ครั้งเอาไปบริหารเอาเองใดๆเอยๆอะไรเงี้ย แต่รอบนี้คือเจออาจารย์ดีมากน่ารักมาก แล้วเขาก็แบบเข้าใจหนูแบบสุดๆ ตอนแรกหนู drop ไปแล้วอีกรอบไปซ้ำแต่ถ้าเกิดสมมติว่าหนู drop รอบเนี้ยหนูจะเปอร์แน่นอน เพราะว่ามันจะมีตัวที่ต้องเรียนต่อมันคือ Internews คือเป็นเกี่ยวกับข่าวต่างประเทศอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะเปิดในเทอม2ของหนูที่อยู่ปี3ซึ่งถ้าสมมติว่าหนูรอไปอีก แล้วคือเกณฑ์มันคือมันต้องจบอิงอย่างน้อย3ตัวมันถึงจะลงตัวนี้ได้ ใช่ แล้วถ้าเกิดหนูไม่เรียนอิง2ตอนเนี้ย แล้วหนูต้องไปเรียนอิง2เทอมหน้าเนี่ย มันจะไม่ทันแล้ว แล้วหนูก็ต้องไปเรียนอีกทีคืออีกเทอมหนึ่งเลย ซึ่งฉันมีสิทธิ์ที่จะเปอร์สูงมาก แต่ยังขอบคุณที่อาจารย์รักและเข้าใจน้องไข่หวานคนนี้ก็เลยรอดมาได้นะคะ ก็เลยโอเคเรียนแล้วผ่านพ้นมาได้ก็คือส่งใบลาเอาอาจารย์ก็แบบเข้าใจอะไรเงี้ย แต่แบบบางทีก็ยอมรับแบบว่าตัวเองเหมือนกันนะแบบ คือหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้หักโหมเลยแบบ คือแบบบางทีแบบบางวัน คือมันเรียนทุกวันใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบไม่ไหวจริงๆแบบไปทำงานมาอย่างแบบวันที่แบบถ่าย MV มาแล้วอีกวันนึงมันว่างสามารถไปเรียนได้อะไรเงี้ย ก็แบบไม่ได้ไป บางทีก็แบบไม่ได้ไป คือมันไม่ไหวจริงๆมันตื่นไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็แบบพักผ่อนเอา คือรู้สึกผิด ในใจ แต่ว่าก็ต้องทำแบบนั้น เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นก็คือดิฉันเองจะเป็นคนตุยเย่วาตานาเบะไอโกะ คือมันไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็เลยแบบว่า นั่นแหละ แต่ว่าก็ทำงานส่งตลอดอะไรเงี้ย ทำงานส่งควิซอะไรเงี้ยก็ตลอดส่งทั้งหมดอะไรเงี้ย ปีหน้าก็น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่เป็นในส่วนของแบบว่า เขาเรียกว่าไง ในส่วนของภาคปฏิบัติค่อนข้างที่จะเยอะและสูงแล้วคือสิ่งที่ดิฉันน้อยมากตอนนี้คือลืมลงทะเบียนเรียนค่ะ คือชิลเกิน เดี๋ยวจะไปลงทะเบียนเรียนตอนเนี้ยแหละเขาเปิดอีกรอบหนึ่ง <coughs> คือตอนนี้ยังซัมเมอร์อยู่ยังเป็นพี่ปี2ยังไม่ได้เปิดเทอมปี3คือแบบขนาดยังไม่เปิดเทอมปี3นะคะเนี่ยคุณนะ นั่นแหละ แต่ก็ไหวอยู่แต่ก็รู้สึก และขอบคุณแบบทุกคนมากๆที่แบบว่าให้กำลังใจ หนูตลอดเลยแบบว่าทุกเรื่องเลยแล้วก็แบบเข้าใจหนูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางคนก็จะแบบว่าอู้แบบว่าแต่แบบทุกคนก็ยังแบบว่า เก็ตและเข้าใจไข่หวานว่าแบบไข่หวานมันอยู่นิ่งไม่ได้มันแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบปิดเทอมได้แบบปกติอะไรอย่างเงี้ย กินน้ำแป๊บนึงนะ นั่นแหละ ก็เลยแบบว่า คือแบบทุกคนก็แบบเป็นห่วงแต่ก็ยังให้กำลังใจไง แบบไม่บ่นไม่ว่าไม่อะไรหนูว่าแบบอุ้ยทำไมถึงอย่างเงี้ยแบบขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนเลยทุกคนน่ารักมากเธอจะปี3แล้วหรอไว้ว่าใช่คือฉันจะปี3แล้วว่าแกคืออีกนิดเดียวฉันจะเรียนจบแล้วว่าปีหน้า เอ้ยไม่ใช่ปีหน้าอีกปีนึง คือแบบ <gasps> ทุกคนอย่าลืมมางานรับปริญญาหนูด้วย ขอบคุณ เป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนมากที่แบบให้กำลังใจตลอดเลย น้ำตาไหลรอไปงานเลยทุกคือแบบเร็วมากเร็วมากๆคือหนูตอนแรกตั้งใจดิฉันตั้งใจว่าฉันจะแบบ3 ปีครึ่งจบ feel แต่ว่า <coughs> 4 ปีนี่แหละปกติเถอะหรือเรียกว่าคำอยู่ไม่สุขใช่คือหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนอยู่ไม่สุขคือหนูว่าบ่นคือหนูเป็นคนขี้บ่นมากแบบขี้บ่นสุดๆอะแบบว่าหนูบ่นกับเพื่อนบ่นกับใดๆอย่างเงี้ยว่าแบบ โอ๊ยไม่ไหวงานเยอะมากเลยคือแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยมากง่วงมากยมมากแต่สุดท้ายก็ทำอยู่ดีหรือแบบ แล้วทำก็คือแบบทำจริงๆแบบตั้งใจทำอะไรเงี้ยหรือแบบ ถ้าวันไหนที่มันว่างใช่ปะไม่มีงานทำก็จะบ่นว่าโอ๊ยทำไมวันนี้ไม่มีงานทำเลยมันว่างเกินอะไรเงี้ย ใช่ แล้วช่วงเนี้ยเป็นช่วงแบบคือห้องหนูรกบ่อยมากคือหนูไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมห้องถึงรกขนาดนี้แล้วก็เนี่ยวันนี้ก็แบบวันนี้โชคดีที่เหมือนแบบว่าที่โรงแบบว่าที่เรียนอะไรครูลีเขาก็แบบวันนี้ไม่มีซ้อมนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะให้เด็กๆพักอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบนอนชิวๆแล้วก็นั่งเนี่ยนั่งทำความสะอาดเครื่องสำอางเช็ดเครื่องสำอางบลาบลาบลาใดๆไป งั้นไม่ต้องรีบเรียนสิจบไว้เดี๋ยวแก่ไว้นะเฮ้ย บ้าไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่เราจะได้ไม่เหนื่อยไงเราจะได้แบบเต็มที่กับ part ไอดอลแบบ <coughs> สุดๆอะไรเงี้ยคือแบบบางทีอะ ก็มีหลายงานที่แบบว่า อยากไปอยากทำแต่ก็แบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะติดเรียนอะไรเงี้ยหนูไม่อยาก drop แบบว่า ไม่อยาก drop ระหว่างเรียน <coughs> แบบว่า คือแบบไอดอลกับเรื่องเรียนหนูมันแบบ หนูให้ความสำคัญเท่ากัน ใช่ก็เลยไม่เคย drop เลย แต่เลือกเรียนแบบ <coughs> ค่อยๆเรียนเอา อย่างเทอมที่ผ่านมาก็ได้ หนูยังไม่ได้บอกเลยเทอมที่ผ่านมาได้ A 2ตัวก็ได้ B บวก2ตัวก็ได้ B ตัวหนึ่ง ก็ได้อยู่เนาะเนาะเนาะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งมากเลยนะคือมันมีวิชาหนึ่งที่แบบว่าไม่แทบไม่ได้เข้าเรียนเลยแล้วมันเป็นค่า8 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสอบอ่านหนังสือสอบหรือแบบใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ B บวกมาเพราะว่าไม่มีคะแนนเข้าห้องใช่ แผลเป็นไงบ้าง แผลมันโอเคขึ้นแล้วนะคะ มันแห้งแล้ว แบบว่า อ้าวจริงๆตรงนี้มันก็แบบนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีอะไรมากส่วนใหญ่จะเป็นเจ็บมือมากกว่า คือแบบหนูก็เพิ่งรู้ว่าแบบเป็นแผลตรงมือมันเจ็บมากอะแบบและตรงนี้เป็นข้อตรงข้อต่อด้วย ก็เลยแบบว่าแต่ตอนนี้แผลแห้งแล้วก็เลยโอเคมาก ไม่อะไร สุขภาพแกก็สำคัญก็ต้อง balance ดีๆรับทราบครับ จะไม่ทำให้ตัวเองเหนื่อยเกินไป รับทราบ เป็นเด็กดี ทุกคนรู้แฟนคลับรู้เธอดื้อห้ามไม่ได้ <laughs> ไม่หนูไม่ได้ดื้อหนูไม่ได้ดื้อ รอเธอต่อโทรเลย เอาตีให้จบก่อนตอนนี้ คือแบบหนูอะเอาจริงปะหนูแอบมีความกังวลเล็กๆกับเรื่องเรียน รวมถึงเรื่องฝึกงาน คือหนูแบบ หนูไม่อยากฝึกงานที่นี่ เพราะว่ารู้สึกว่า คือมันไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่ดี แต่ว่าหนูเคยแบบมีโอกาสได้ลองทำหลายๆอย่าง กับที่นี่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอยากไปลองฝึกงานที่อื่นดู แต่ว่า หนูอะ คือเพื่อนหนูอะลงกิจกรรมกันเยอะมาก แบบทำเบื้องหลังนู่นนี่เป็น backstage เป็นใดๆใช่ปะ แต่ว่าหนูอะ ไม่เคยมี port ด้านการทำงานเบื้องหลังเลย แบบเลยจริงๆ แบบว่า <coughs> แบบจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบแอบเครียดนิดนึงว่าแบบถ้าสมมติว่าฉันแบบอยากจะไปฝึกงานที่ใดๆอะไรเงี้ย แต่ฉันไม่มี port หรือไม่มีเรซูเม่อะไรให้เขาดูเลยว่าฉันเคยมีประสบการณ์ทำงานอะไรมาแล้วบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ แอบเครียดนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วใจอะอยากฝึกออนไลน์แบบ ช่องทางออนไลน์แบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ใช่ <coughs> เป็นสายแบบ Content Creator feel นั้น ใช่ คือแบบอย่างหนูอะน้องหนูเนี่ย <coughs> น้องรหัสอะ ก็ไปฝึกงานกับแบบตอนนี้ก็แบบไปออกกองกับแบบอันตนาอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ น้องแบบไปเก็บ port แบบไปฝึกงานกันแบบฉ่ำมากรวมถึงแบบอย่างกอง Love Trip ล่าสุดอะหนูก็เจอเพื่อนหนูในคณะ ไปฝึกงานกับแบบว่าพี่ๆกองคำม่วนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กี่โมง <laughs> ไม่เป็นคนดีค่ะ คือฉันส่องอะส่องได้ดูอะดูได้ที่ในใจมี แต่ฉันไม่มี port ที่จะไปสมัครฝึกงานอะ get feel ปะ ฉันมีแค่ใบเกรดและรอยยิ้มสวยๆของดิฉัน <laughs> ณตอนนี้ เติมลิปหน่อย มันเป็นลิปมันเปลี่ยนสี นั่นแหละก็เลยมีความกังวลนิดนึงก็เลยคิดว่า เดี๋ยว ช่วงเทอมหน้าที่เป็นปิดเทอมอะจะไปฝึกงานเก็บ port เอา ขอ Official ทำช่องคอนเทนต์ของ CGM ดูไหม แล้วเราทำเบื้องหลัง คือ หนูก็อยากทำนะ แต่ว่า หนูก็เข้าใจแบบ Official ด้วยเหมือนกันเหมือน พี่ๆทีมงานหรือว่าคนทำอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ ไม่ได้มีเยอะมาก get feel ปะ เออ คือถ้าสมมติว่าหนูทำอะ โอเค หนูเป็นโปรดิวเซอร์ได้ทำสคริปต์ทำใดๆ ได้ แต่ว่า มันต้องมีตัดต่อมีนั่นนู่นนี่โอ้โหมันมีหลายอย่างมากที่จะทำช่องช่องหนึ่งคลอดน้องออกมา ซึ่งหนูไม่สามารถทำคนเดียวได้เพราะว่าหนูยังเป็นไอดอลอยู่หนูก็ยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ feel นั้นค่ะ นั่นแหละ <coughs> ทำเหมือนหูได้ปะเหมือนกันปะ ไม่เหมือนอะแบบ คือหนูก็ยังไม่ชัวร์ว่าหูแบบทำอะไรบ้าง นะตอนนี้อะไรเงี้ย แต่ว่า หนูก็ไม่รู้ว่าหนูสามารถทำอะไรได้บ้าง หมายถึงว่า หนูยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน <laughs> คืองงเหมือนกันเนาะ คือจริงๆแล้วหนูอยากฝึกหลายอย่างมาก คือหนูเคยมีความคิดแบบอยากฝึกคอนเสิร์ตอยากทำคอนเสิร์ตเหมือนกัน เพราะแบบ อยากแบบเผื่อเอามาปรับใช้กับ CGM ได้หรือใดๆได้หรือโชว์หรือแบบใดๆอะไรอย่างเงี้ย หนูก็มีความตั้งใจว่าแบบ วันเกิดปีหน้าหนูอะหนูจะทำแฟนมีตของตัวเอง ซึ่งหนูจะทำเอง 100% หมายถึงว่า คิดเองว่าจะยังไงไฟเวที การจัดการคนการใดๆอะไรอย่างเงี้ย อยากลองดูแล้วก็เอาสิ่งนั้นไปเป็นหนึ่งในพอร์ตที่แบบว่า เอาไปใส่ว่าโอเค ฉันเคยทำอีเวนต์นะ ฉันเคยทำแบบนี้นะ ยังไงแบบไหนยังไงนะอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ต้องเป็นอะไรที่แบบเรียนรู้ก่อนว่า ต้องเรียนรู้แหละว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ย <coughs> นั่นแหละ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองดูว่าแบบปีหน้าถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ย ก็อยากจะทำแฟนมีตของตัวเอง แบบว่าที่เป็นแบบแฟนมีตวันเกิดอะไรเงี้ยของตัวเอง โดยที่จะทำเองหมดเลย <laughs> แบบหมดเลย คอนเทนต์เนื้อหาในแฟนมีตราคาบัตรหรือ ใดๆอะไรเงี้ย จะคิดเองหมดเลย จะทำเองหมดเลย ฟอร์มทีมมาทำคอนเทนต์ให้ CGM คือหนูว่าอยากทำนะ คือเคยแบบว่า เคยอยากจะชวนเพื่อน เคยอยากชวนเพื่อนในคณะมาลองฝึกงานมาแบบช่วยงานกันใน CGM อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเวลาคุยกับเพื่อนจริงจังขนาดนั้น รวมถึงยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับ Official ขนาดนั้นว่าโอเคจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่ายังไม่เคยคุยจริงจัง แต่แค่แบบคิดในหัว เฉยๆใช่ แล้ว ตั้งแต่เราแล้วอยากเห็น fan meet ได้แบบของแกใช่คือหนูอะมีความแบบว่าสองอย่างที่อยากยังอยากทำอยู่ก็คือ แบบว่า มีคือถ้าในวงตอนเนี้ยอยากทำที่เหลือที่ค้างคาคือมี center ใช่ไหมที่อยากเป็นกับ ทำ <coughs> เบื้องหลังแบบอยากทำคอนเสิร์ตสักครั้งแบบ produce คอนเสิร์ตขึ้นมาสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะยากแหละแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากลองทำแบบอยากทำอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าเรา มีศักยภาพที่จะทำได้ ใช่แต่ว่า ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงก็หวังว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในอนาคตต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้ว ก็คือคุณรุตถูกฉันอยากเป็นคุณรุตป้ารุตหมอนรุตยามรุตเป็นหมด นั่นแหละค่ะ feel นั้น แต่ก็รอดูต่อไปเพราะว่าเราก็ยังเหลือเวลาในวงอีกสักพักใหญ่ๆเลย จองบัตรได้เลยไหมคือตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เอาจริงป้าฉันเคยมีความคิดอยากทำเป็น feel แบบ The Musical ด้วย คือฉันนะชอบดูละครเวที แล้วก็เคยทำละครเวที เรื่องหนึ่งแต่ว่าเนี่ยปีที่ผ่านมาทำละครเวทีใช่ไหม ทำแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกดีแต่ว่ารายละเอียดมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าเกิดแบบเอา part ละครเวทีนั้นอะ มาเป็นหนึ่งใน part เล็กๆของ fan meet อะน่าจะ ดีมากเลยแล้วก็เอาเพลง ที่เป็นธีมสองหลักอะเอามาทำใหม่ แล้วก็นำเสนอเรื่องราวผ่านเพลงนั้น <coughs> เฮ้ยเสียงหลง ใช่เคยมีคิดคร่าวๆไว้ในหัว <coughs> นั่นแหละค่ะ ถ้าเบื้องหลังทำด้านไหนสุดจริงๆสิ่งที่ชอบทำแล้วก็ทำตลอดอะไรเงี้ยก็คือ <coughs> ชอบเป็นโปรดิวเซอร์ ชอบเป็นคนดูภาพรวมแบบว่า ทุกอย่างพอเป็นคนได้ดูภาพรวมปุ๊บอะมันจะได้เรียนรู้ในทุกๆ part อะแล้วเราก็จะรู้ทุกอย่างว่ามันยังไงอะไรเงี้ย นั่นแหละใช่ก็เลยชอบ ถูกแต่ที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมคือเรื่องไฟเรื่องแสงอะไรเงี้ย <coughs> จะรอดูว่า แบบถ้ามีโอกาสได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นก็จะแบบเรียนรู้ ใช่ ใช่ คือแบบบางคนอะมีเพื่อนแบบหนูมาเล่าให้ฟัง เพื่อนสนิทหนูอะคือแบบมันปีหนึ่งมันมีงานที่หนูเคยเล่าให้ฟังว่าหนูเคยเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ปะแล้วคือหนูไม่คิดเลยว่าแบบเพื่อนจะกลัวหนูเยอะมาก คือหนูรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ดุไม่ได้อะไรเลยนะ แต่แค่เป็นคนจริงจังกับการทำงาน แล้วแบบ จริงๆคือแบบ part นั้นที่เพื่อนเจอไม่ใช่ part ดุของหนูเลยด้วยซ้ำ ใช่ ใจเย็นแบบใจเย็น เอาเรื่องเลย ใช่ แต่ว่าก็นั่นแหละ แต่ว่าหลังๆเพื่อนก็เข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อโอเค สไตล์การทำงานเป็นแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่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  เนี่ยเดี๋ยวปี3จะได้ทำรายการจริงๆ เป็นรายการเกมโชว์ ซึ่งแบบคิดไว้เยอะมากว่าแบบแบบคิดแผนมาแล้วตั้งแต่ปี2ว่ายังไงอะไรเงี้ย คุยกับเพื่อนที่เป็นแบบครีเอทีฟอะไรเงี้ย ก็คุยกันว่า จะเอาอะไรยังไง จะยังไง เวลาจริงจังเต็งจะเข้มขึ้น300% ไม่ ฉันไม่ดุ ฉันเป็นคน ไม่ดุ ไม่ จริงๆแล้วเป็นคนดุ คือแบบ จะเล่าให้ฟังว่า วันที่ไปดูรุ่น3ใช่ปะ คือหนูก็จะยืน หนูอะเป็นคนสอน หนูก็จะยืนดู คือหนูจริงๆหนูเป็นคน ใจเย็นนะ แต่มีน้องหลายคนกลัวหนู แบบว่าไม่กล้าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือแบบเวลาหนูไปสอน แบบบางทีแบบบางคนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีฟีลแบบว่า <coughs> หนูจะแบบเดินไปบอก โอเค อันนี้มา อันนี้นะ อย่างนั้นนะ อะไรเงี้ย น้องก็จะแบบกลัวละ เฮ้ย พี่ขนาดดุอะ แต่น้องก็จะไม่กล้าคุยด้วยละ <laughs> ซึ่งหนูแบบจริงๆแล้วหนูอะไม่ได้เป็นคนดุเลย ไม่จริง เป็นคนดุ แบบว่าถ้าใน part จริงจัง คือน้องๆทุกคนในวงหนูอะลองรับรู้ รวมถึงแฟนคลับด้วยว่ารับรู้ว่าหนูเป็นคนตลกมากเว้ย แบบว่าถ้ารู้จักหรือว่าแบบคุยด้วยจริงๆแบบฉันเป็นคนตลกฉันเป็นคนพูดไปเรื่อยแก แต่แบบ แต่ว่าถ้าเกิดจริงจังก็จะดุไง <coughs> แกดุ ใช่ เป็นคนดุ ใช่ ไม่ดุกี่โมง ฉันไม่ได้ดุน้องค่ะ ฉันพูดปกติค่ะ คือบางทีอะ แบบว่า คือการจัดการคน การบริหารคน มันต้องมีทั้ง part ที่แบบ ดุ แล้วก็ใจดี get feel ป่ะ ถ้ามันให้มันใจดี อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ จะให้ดุอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ใครมันจะไปอยากทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ต้องมีทั้งสอง part ให้มัน balance กันให้แบบ โอเค เขา happy ในการทำงานกับเราด้วย แล้วก็ ยังเชื่อฟังเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ ถูก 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 แกคือคนไทย ถูก ฉันเป็นคนไทย I'm Thai ฉันเป็นคนไทย แล้วคนไทยคืออะไร คนไทยพูดไปเรื่อย คุยแกจะเที่ยงคืนแล้วอะ คือเร็วมาก <coughs> อย่าให้เขา เออมีเยอะก็ต้องนิดนึงป้าฉันก็ต้องแบบ เอาไงคะน้อง <laughs> ดูเล่น เนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะกลัวกลัวมากกว่าเดิมกลัวอยู่แล้วกลัวไปอีก ไม่ดุไม่ดุครับผมจริงจังเฉยๆครับ แต่ว่าเป็นคนใจเย็นขึ้นเยอะเลยนะตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนมากแบบเป็นคน แบบว่า ไม่ไว้ใจให้ใครทำงานด้วย อะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าแบบ ไม่กล้า เพราะว่าเคยเจอแล้วแบบงานมันไม่ได้ตามใจหมายไงแต่หลังๆมานี้เริ่มแบบโอเคเราต้องใจเย็นมากขึ้นเรามีอะไรเราก็ต้องแบบบอกเราต้องสื่อสารกันเยอะๆการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากทุกคน แล้วหลังมานี้ก็แบบใจเย็นขึ้นเยอะมากๆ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 นั่นแหละค่ะ สิ่งนี้ดีแต่ไป ลงอะไร เขากลัวกันหมดค่ะ ไม่ฉันไม่ดุฉันไม่ดุฉันเป็นคนจิตใจดี <gasps> อีก1 นาทีต้องไปแล้วพรุ่งนี้ได้เจอกันเปล่าเธอต้องมาหา สิตาแน่เลย <laughs> ใช่ไหม เฮ้ยน้องมามิงไปด้วยปะพรุ่งนี้ เธอต้องมานะเข้าใจไหมเพราะว่าฉันอยากเจอ เราต้องมาแข่งแย่งกันโอเคปะ เที่ยงคืนแล้ว โอ้ยเที่ยงคืนแล้วไม่เคยไลฟ์ถึงเที่ยงคืนเลยเคยปะวะ เคยหรือเปล่า พรุ่งนี้เจอกันงับโอเคงับ มาหาเราหรือเปล่า ตั้งใจมาหาเราหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า พรุ่งนี้มี Pop Up Live นะคะทุกคนใครที่สนใจก็สามารถมาได้ Pop Up Live on Tour ใช่ไหมใช่พรุ่งนี้วันอังคาร มาเลยมาเลยเริ่มอยู่กรุงเทพอ๋อยไม่เป็นไรนะ อ๋อแล้วก็ ทุกคนจะได้เจอหนูที่กรุงเทพเร็วๆนี้ ในเดือนหน้าแต่ว่าไม่ใช่อาทิตย์แรก แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ใช่ ใช่ มัน เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคมีการเปลี่ยนแปลง ก็รอดูว่าจะเป็น วันไหนนะคะรอติดตาม เฉลยเลย เฉลยไม่ได้เขาไม่อันนี้ เขาห้ามบอก เดี๋ยวจะมีงานใหญ่อีกแต่ว่ารอดูว่าจะเป็นอะไรยังไงทุกคนฝากรอติดตามด้วยนะคะ อุ้ยแล้วก็หลังจากเนี้ย หนูรู้สึกว่ารู้สึกขนลุกอะแบบว่า หลังๆมาเนี้ยหนูจะอยู่กับพี่ฟอร์บ่อยมากแบบว่า เขาเรียกว่าไง blocking อะไรเงี้ยก็จะอยู่แบบคู่กับพี่ฟอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ใดๆก็จะอยู่กับพี่ฟอร์ตลอด สุดๆ ช่วงนี้ คือถ้าเห็นหนูยืนข้างพี่ฟอร์คือรู้เลย ว่าบังเอิญนะไม่ใช่ ก่อนจับมือรอบกรุงเทพใช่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  เห็นเสื้อเธอแล้วนึกถึงทีมสเตซี่ใช่คิดถึงทีมสเตซี่เหมือนกันตอนแรกกะว่าจะลงแข่งเนี่ยแต่ว่ายังไม่มีเวลาเลยยังไม่มีเวลาคุยกับน้อง แปลว่าไม่ใช่1 2มีใช่ แล้วก็ไม่ใช่อาทิตย์ต่อไปด้วย เป็นอาทิตย์ที่มีเลข2ตัว อาทิตย์แรก ใช่ไหมเนี่ย ขอดูก่อน ใช่ กลับมาละ ทูคิดถึงแก cast เกม ฉันไม่มีเวลาเลยอะฉันแบบ คือถ้าฉัน cast เกมคือมันจะดึกมากแล้วฉันแบบไม่สามารถขับรถกลับได้ แกคือตอนนี้ฉันแบบเมาฉ่ำเมาเกินเวลามาแล้วอะ ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะโดนนะ บ๊ายบายนะทุกคน คือฉันมัวแต่เมาฉันแบบเกินเวลา บ๊ายบาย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  บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายหนึ่งสองสาม ฝันดี good night ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย